นะมัตรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการปฏิบัติธรรม ทำบุญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ เอาวางมือลงซะ ขอทำความเข้าใจสักหน่อยหนึ่ง พูดนานก็ไม่ได้ ไปถอนแขวมา หมอเขาไม่ให้ ใช้เสียงไม่ให้ ฉันไม่ให้อะไรมาก 2-3 วันแรก พอถอนวันแรกวันที่สองก็ไปมาแล้ว3 งาน หมอเขาหามอยู่กันย่างไปอยู่ วันนี้ก็มีงานอีก เสร็จนี่ก็จะไปวันเกิงไปสวด ให้กับพระราชินีเป็นโครงการของทางอำเภอ เสร็จแล้วก็จะไปงานศพต่ออีกนะ ธรรมดาสังขารร่างกายมัน ไม่ใช่ของเรา มันบดีแขว มันปวด มันบดีก็เอามันออกของตัวมัน เอามันไว้เหตุยัง เหตุให้เราเป็นทุกข์ อันนี้มันก็เป็นธรรมะ ถ้าอะไรที่มันไม่ดีในจิตในใจเรา อะไรที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ เราก็ควรเอามันออกจากใจเรา ไม่ให้เราไปหลงไปยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าคนอื่นไม่ได้ทุกข์กับเรา เราเอาไว้เราก็เป็นทุกข์ คือกันก็ปวดแขวนี่แหละแขวดี เป็นเอาไว้อยู่ แขวบ่ดีมันไว้เห็นอย่างละมันปวด หาวิธีจัดการกับมันถอนออกจากตัว เราก็ต้องถอนเหมือนกัน รากเหง้าของกิเลส ความโลภความโกรธความหลงที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ เราก็ต้องถอนมันออกเอาไว้แล้วมันทำให้ตนเองเป็นทุกข์ แต่เรามันหลง แต่เรามันหลงมันยึดมั่นถือมั่น มันก็เลยไม่ปล่อยไม่วาง ทั้งที่ตัวเรานี่ก็ไม่ใช่ของเรา ทุกอย่างจะเป็นของเราได้อย่างไร จะเป็นทรัพย์สมบัติก็ดีเป็นเงินเป็นทอง เป็นคนที่เรารักเป็นใครที่เราผูกพัน แม้แต่พ่อแม่ผู้มีพระคุณ แม้แต่ลูกหลานที่เรารักภรรยาสามี สุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน ฉะนั้นเราก็จะต้องรู้จักปล่อยวางรู้จักทำใจ ถ้าไม่งั้นมันก็จะทุกข์ แขวบ่ดีก็เอามันออก มันบ่ได้ให้เจ้าของทุกข์ กิเลสอะไรที่มันไม่ดีความหลงความยึดมั่นที่มันไม่ดีก็เอาออก มันจะไม่ได้เป็นทุกข์ รู้ว่ามันทำให้ตนเองเป็นทุกข์ยังจะยึดมั่นถือมั่นไว้อันนี้มันก็เหมือนคนโง่ ไม่รู้จักปล่อยจักวาง ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่มาบวชก็ดีมาปฏิบัติก็ดี เรามาแสวงหาทางพ้นทุกข์อย่าไปเอาความทุกข์มาเพิ่มใส่จิตใจตนเอง เราต้องหาวิธีที่จะออกจากมันให้ได้ เราจะไม่ได้ทุกข์กับมันอีก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าหน้าที่เราก็ต้องทำก็ต้องดูแลไป ถอนมันออกก็ต้องเบิ่งมันนำเลย ตอนนี้ก็ยังต้องกินยาต้องรักษามันก่อน ยามันอักเสบยามันปวดอีกกว่าเก่า บางครั้งมันก็ไม่รู้จะว่ายังไง ชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกข์กับกายทุกข์กับใจ โรคภัยไข้เจ็บมันจะยิ่งกว่านี้อีก เวลามันปวดมันทรมานโอ้ย ผู้ใดเป็นผู้นั้นละสิฮู้ถ้าไม่ใช่แสงเบิ่งเราฮู้จักดี มันปวดมันทรมานส่ำใดโรคภัยไข้เจ็บ แต่เราก็ต้องรักษา ดูแลรักษาไป ตามอาการ ดูแลรักษาจิตใจ ตามธรรม ที่เราจะนำมาละนำมาปล่อยมาวางไม่ให้ตนเองเป็นทุกข์ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เราจะสามารถที่จะเอามาทำให้เกิด ประโยชน์หรือว่าเกิดคุณค่าหรือเป็นที่พึ่งได้ คือในขณะที่เราเป็นทุกข์หรือว่าในขณะที่เรายังมีกิเลสอยู่นี่ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ความทุกข์เหล่านั้นหรือว่ากิเลสเหล่านั้นมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบ หลงทำให้เราติดทำให้เราเป็นทุกข์อีกต่อไป เรายังต้องมาหาวิธี มาให้ทานเพื่อฝึกจิตให้เราได้ละได้ปล่อยได้วาง ทำให้เรามีความสุขบ้างในทานที่เราทำให้เราได้รักษาศีล เว้นบาปเว้นอะไรที่ไม่ดี ที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ที่มันทำให้เกิดปัญหา แล้วเราก็สำรวมระวัง ในการที่จะให้เราแบบไม่ไปก้าวล่วงอะไรที่ไม่ดี เราจะได้จิตใจสงบง่าย เวลาทำอะไรก็จะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวล กับสิ่งที่ไม่ดีที่ตนเองทำให้เรามีความสงบพิจารณา ในการเจริญสมาธิภาวนาให้เห็นความจริง จะได้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นอะไร มันเกิดมาจากไหน เราจะดับทุกข์ได้อย่างไร เราจะดับทุกข์โดยวิธีใด ชีวิตเราก็ต้องดับทุกข์ได้ เราต้องดับ ด้วยวิธีใดที่จะให้ดับได้นี่เราก็มาพิจารณา เพื่อให้เกิดความเข้าใจเพื่อให้เกิดสติปัญญา สรุปก็คือว่าทุกข์ก็ทุกข์ไปมีปัญหาก็มีปัญหาไป แต่เราก็จะสร้างสิ่งที่จะมาต่อสู้กับมัน ด้วยการรักษาศีล ด้วยการทำสมาธิด้วยการศึกษาด้วยการเจริญปัญญา ถ้าเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ความทุกข์ก็จะค่อยลดลงปัญหาก็จะค่อยลดลง ชีวิตเราก็จะเป็นอิสระมากขึ้น ชีวิตเราก็จะพ้นทุกข์มากขึ้น ถ้าทำได้จนถึงที่สุดเราก็พ้นทุกข์เลยทีนี้ การพ้นทุกข์ก็พ้นทุกข์ในขณะนี้แหละในจิตในใจเราเนี่ยก่อนที่เราจะไปนิพพาน เราก็ต้องปล่อยวางปัจจุบันนี่ให้ได้ให้มากที่สุด ถ้าเราปล่อยวางในปัจจุบันไม่ให้จิตใจเราหลงเรายึดมั่นถือมั่น อันนั้นละทางนิพพานมันจะเปิด การที่เราจะพ้นทุกข์ก็จะสามารถเป็นไปได้ แต่เราต้องทำให้ได้ในปัจจุบันนี้ให้มากที่สุด เราก็จะสามารถทำให้ถึงที่สุดได้ในอนาคต ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะเล็กๆน้อยๆตามกำลังฟัน ตามกำลังปาก พอได้เว้าพอได้ว่าไป ขออนุโมทนาขอบุญขอกุศลขอคุณงามความดี จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ